สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะ 085-852-9515 ค่ะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองนะคะตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาชมรถ L4018 นะคะคูโบต้า L4018 นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนใช้งานปี 2563 ค่ะ จดทะเบียนใช้งานปี 2563 นะคะ อุปกรณ์จะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนหลังนะคะ ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนหลัง คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 65,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 65,000 บาทนะคะ เราไปดูสภาพนะคะว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนนะคะ ไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ คันนี้นะคะคูโบต้า L4018DT จดทะเบียนใช้งานปี 2563 นะคะ คันนี้นะคะใช้งานมาเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นนะคะ คันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆกันนะคะ ตัวนี้นะคะสวยมากเฟอร์นิเจอร์ทุกจุดทุกมุมยังอยู่ครบนะคะ ดูสังเกตได้จากสีของใบมีดนะคะ สีใบดันนะคะ ยังสึกหรอไม่หมด ตัวสีนะคะยังคงเหลือสีเดิมอยู่นั่นก็คือน้องใช้งานมาน้อยมากนะคะ ใช้งานน้อยมากจริงๆ เพราะว่าสีเดิมของน้องยังอยู่เลยนะคะคันนี้นะคะ ยางนะคะ ยางหน้าแล้วก็ยางหลังอยู่ที่ 80% เลยนะคะ ยางหน้ายางหลังอยู่ที่ 80% นะคะ นี่ สีเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ จุด mark ทุกจุดยังอยู่นะคะ นี่จุด mark ทุกจุดยังอยู่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ว่าคันนี้ใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยค่ะ 1,200 ชั่วโมงนะคะ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,200 ชั่วโมงนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างยังสมบูรณ์นะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างยังสมบูรณ์เนาะคันนี้ราคา 465,000 บาทนะคะคันนี้ 465,000 บาทนะคะดาวเริ่มต้นที่ 65,000 บาทเท่านั้นค่ะดาวเริ่มต้นที่ 65,000 บาทเท่านั้นนะคะรถคันนี้นะคะดาวได้ผ่อนได้นะคะดาวเริ่มต้นที่ 65,000 บาทนะคะผ่อนปีละ 80,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ผ่อนปีละ 80,000 บาทเท่านั้นนะคะนี่รายปีผ่อนเพียงปีละ 80,000 บาทระยะเวลา 6 ปีนะคะผ่อนปีละ 80,000 บาท 6 ปีลูกค้าค่ะคูโบต้า L40 สวยๆแบบนี้นะคะมีที่แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะอยากได้รถมือหนึ่งมือสองนะคะหรือว่าสดหรือผ่อนนะคะลองทักทายเข้ามาสอบถามที่ร้านของเราได้เลยนะคะแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกจุดทุกมุมยังอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าเห็นว่าตัวนี้สวยแล้วนะคะน้องจะบอกของแถมเพิ่มเติมเนาะตัวนี้นะคะ ลูกค้าซื้อรถภายในเดือนสิงหาคมนี้เนาะลูกค้าจองรถภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะน้องมีโปรโมชั่นแถมทอง1สลึงทุกรายการนะคะ ลูกค้าจองรถภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะน้องมีโปรโมชั่นแถมทอง1สลึงทุกรายการจองนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากนี้ตัวรถที่เราจะจัดส่งลูกค้านะคะน้องก็มีแถมฟรีนะคะบริการชุดเปลี่ยนถ่ายก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายกรองนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลว ก่อนออกจากร้านให้ลูกค้านำไปเริ่มใช้งานได้แบบสบายอกสบายใจนะคะนอกจากนี้นะคะยังไม่หมดเท่านี้ค่ะยังไม่หมดเท่านี้นะคะน้องจะมีบริการตรวจเช็ครั่วซึมนะคะเปลี่ยนซีลจุดไหนที่รั่วที่ซึมนะคะเปลี่ยนอุปกรณ์แตกหักตัวไหนที่แตกหักที่ไม่สมบูรณ์นะคะที่มีผลกับการใช้งานหรือว่า จุดไหนที่ไม่สวยนะคะน้องก็สามารถตรวจเช็คให้ลูกค้าได้หมดเลยนะคะจัดการให้ลูกค้าถูกอกถูกใจกันไปเลยนะคะนอกจากนี้นะคะน้องก็มีบริการหลังการขายนะคะมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะคูโบต้า L4018 นะคะน้องมีบริการหลังการขายรับประกันให้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะสวยๆเก๋ๆเท่ๆมาพร้อมกับ ท่อนะคะ นี่มาพร้อมกับท่อออกจากศูนย์เลยเนาะคันนี้นะคะดาว 65,000 บาทผ่อนเพียงปีละ 80,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ 085-852-9515 ค่ะ 085-852-9515 นะคะเฉพาะของแถมก็หมดเป็นหมื่นแล้วนะคะเฉพาะของแถมที่เราจัดให้ก็ หมดเป็นหมื่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าน้องจะพาลูกค้าไปชมรถรุ่นไหนยี่ห้อไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะแทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะแทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ